สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปลองชิมอาหารร้าน Matti ที่เมืองทองธานีนะคะ เป็นร้านที่ใช้ผัก Organic หรือจะรู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือแม่ปลูกลูกปรุงนะคะ ร้านนี้ก็จะนำผักสดๆจากจังหวัดพะเยาที่คุณแม่เป็นคนปลูก แล้วก็นำมาให้ลูกที่เป็นเชฟเป็นคนปรุงอาหารให้เราทาน ร้านก็จะอยู่แถวเมืองทองธานี เข้ามาในร้านบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ร้านก็จะถูกตกแต่งด้วยบรรยากาศที่ดูแบบเขียวๆ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นธีมคริสต์มาสใกล้ปีใหม่แล้ว ใกล้คริสต์มาส ก็จะมีต้นคริสต์มาสตั้งอยู่กลางร้าน ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่เขาขายสินค้าของทางร้านที่มีผลิตภัณฑ์จากฟาร์ม นี่ก็จะเป็นอะโวคาโด มีพวกขนมคุกกี้ อะไรประมาณนี้ snack มีเกาลัด นี่อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ เยอะมาก ถ้าใครสนใจก็มาเลือกชมได้ในมุมนี้ เต็มไปหมดเลยอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะมาก ในตู้ก็จะมีผักสด ผักสดๆขายด้วยนะคะ มีน้ำพริกด้วย เดี๋ยวพาไปดูผักในตู้ว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยมองไปก็จะเห็นมะเขือเทศราชินีแหละ อย่างแรก นี่ก็จะเป็นผักแคล แล้วก็จะมีอันนี้อะไรสลัดมิก นี่ก็จะมีผักคอส แล้วก็มีน้ำสลัด นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านอีกมุมนึงก็จะมีจอฉายบรรยากาศ นี่จะเป็นอาหารที่เราสั่งมาทานวันที่ไปนะคะ เป็นเมนู signature ของร้านจะเป็นซี่โครงบาร์บีคิว แล้วก็อีกเมนูหนึ่งจำไม่ได้ว่าชื่อเมนูอะไรแต่ว่าอร่อยทั้งสองเมนูเลยค่ะ